นิทานเรื่องการสร้างสะพานในหมู่บ้านท่าเรือ ในหมู่บ้านท่าเรือ ที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำกว้างใหญ่ ชาวบ้านต้องใช้เรือในการเดินทางข้ามฝั่ง แม่น้ำสายนี้เป็นทั้งเส้นทางสัญจร และแหล่งชีวิตของชุมชน แต่การเดินทางข้ามแม่น้ำมักเป็นเรื่องยากลำบาก โดยเฉพาะในฤดูฝน ที่น้ำในแม่น้ำจะไหลแรงมาก ลุงเพียรเป็นชาวบ้านที่มีความรู้เรื่องการก่อสร้าง เขาเห็นความลำบากของชาวบ้าน จึงเสนอความคิดในการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำ ข้าคิดว่าถ้าเราสร้างสะพาน มันจะทำให้การเดินทางสะดวกขึ้นมาก และยังช่วยให้ชาวบ้านได้มีการค้าขาย ที่คล่องตัวมากขึ้นด้วย ลุงเพียรกล่าว ชาวบ้านทุกคนเห็นด้วยกับความคิดของลุงเพียร พวกเขารวมตัวกันและแบ่งงานกันทำ บางคนช่วยขุดดิน บางคนตัดไม้ และบางคนจัดหาอุปกรณ์ก่อสร้าง การทำงานร่วมกันอย่างขยันขันแข็ง และความสามัคคีของชาวบ้าน ทำให้การสร้างสะพานดำเนินไปได้อย่างรวดเร็ว วันหนึ่ง หนุ่มน้อยชื่อหน่อย เดินเข้ามาหาลุงเพียร ลุงเพียรข้าอยากช่วยสร้างสะพานด้วย ข้าจะทำอะไรได้บ้าง ลุงเพียรยิ้มแล้วบอกว่า เจ้าสามารถช่วยขนหินมาถมพื้นสะพาน งานของเจ้าเป็นงานสำคัญ เพราะมันจะทำให้สะพานแข็งแรงและมั่นคง หน่อยรู้สึกภูมิใจที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างสะพาน เขาทำงานอย่างตั้งใจทุกวัน และเห็นความเปลี่ยนแปลงของสะพาน ที่ค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ข้าดีใจที่ได้ช่วยชุมชนของเรา ข้าจะบอกให้เพื่อนๆมาช่วยกันอีก หน่อยพูดด้วยรอยยิ้ม ในที่สุด สะพานก็สร้างเสร็จสมบูรณ์ ชาวบ้านทุกคนมารวมตัวกันที่สะพาน เพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จ พวกเขารู้สึกภูมิใจ ที่ได้สร้างสิ่งที่มีคุณค่าต่อชุมชน และเป็นสัญลักษณ์ของความสามัคคี สะพานนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ทางผ่าน แต่มันยังเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือ และความพยายามของพวกเรา ลุงเพียรกล่าวด้วยความภูมิใจ ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การทำงานร่วมกันในชุมชน สามารถทำให้เกิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และมีคุณค่าความสามัคคีและความพยายามร่วมกัน เป็นกุญแจสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืน